ໃຫ້ບ່າວຕ້ອມໄປແບບສະບາຍໆ ຊິວໆ ຊະມື້ນີ້
เนาะ แบบอิสระจักบาทหนึ่งเนาะ
แม่น คันเมียไปนำก็คือสิกินเบียร์บ่แซ่บหั้นนะ มันจะขม
โอ้ เว้าบ่ได้ใด อยากได้หมู่ต้องเอาสาวลอกจันไปนำ
ลาวบ่ไปเนาะ
บ่
กิน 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 ไป
สบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่บ้านนาดีพี่น้องเอ้ย พอดีทีมงานเฮามา ว่าสิออกไปบุญช่วงเฮืออยู่สองห้องพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองหินบูนเนาะ แต่ว่าพอดีบังเอิญเฮามาแล้วเห็นชาวบ้านบ้านนาดีเพิ่นตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นหากินแบบวิถีชีวิตนี่ โอ้ บ่าวตุ๊กก็มาแล้วนี่ ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันเลย โอ้ย มื้อนี้คือสิหลาย
ฝนตกจะสิแฮงคักแล้วเนาะ
โอ้ สาวจ้อย
ว้าว โอ้ แม่นปีเตอร์เทโต อันนี้
ฝนตกแฮงเลย
สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม ป้า เดี๋ยวไปเบิ่งอันเพิ่นจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย นะ เฮ้ย มีรถมา ไป จอดก่อน จอดก่อน
ไปใช้มา
มาแต่ละวง
บางคนก็หาก็มา โอ้ คือมาช้าแท้แม่เฒ่า
มาแต่เกี่ยวหญ้า
มาแต่เกี่ยวหญ้า จักมาหาปลาเนาะ โอ้ ไป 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 ยายมานบ่ เต็มมาเนี้ยเลยบ่ บ่ ไม่ก็คือว่าเป็นชื่อคักแท้
ถึงตอนเดียวเนี่ย
โอ้มันอยู่ขนาดเด้มันเลาะขนาดเด้
อืม
ใช่ใช่ใช่ ยังทีมึงนู้ โอ้ มองสามเส้นครึ่งเนาะ
จึงบอนมองสุดครับพี่
เนอะ
โอ้แต่บ่ไหน
ถึงบทสุดท้าย
ก็ถือคือแล้วนั้นรถ โอ้ เจ้าใส่เองบ่นี่ ฮะ
ใช่หม้อ
จะว่าเจ้าใส่เองด้วยมองนี่
ทำไมก็ใส่อีก
โอ้ คือบ่ปลดเอาเลย บ่ต้องกู้แม่
มาปลดยันมันไป
ฮะ
ยันมันไป
บ่ต้องกู้ปลดเอาเลยบัดนี้ ปลดเอาเลยปลดใส่คอกเลยเร่งคือเก้ามอง บ่รู้นี่ น้องเลย น้องเจ้าบ่นี่
บ่แม่น
บ่แม่เจ้าก็เจ้ามาหยังเจ้า ฮะ โอ้น้อยๆก็หูใส่ เวทใส่มองเนาะ บ่รู้นี่ โอ้
มาไหน
ฮะ โอ้ มื้อเช้านี่ก็ได้บ่
บ่ได้ใส่ไปโรงเรียน
มื้อเช้านี่ไปโรงเรียน ตอนแรกโรงเรียนบ่ได้เข้าเนาะ โอ้ เข้าโรงเรียนปอใดละ
ม.1
ม.1 ละ โอ้เป็นหาอยู่หากินนี่พี่น้องเลย ไปทางไหนอะนะ
ไปเบิ่งตอน
โอ้ไปเบิ่งตอน
นี่แหละ
ไกลบ่ โอ้คือเดียวไกลสิไปเบิ่งเอา <laughs> โอ้ จะน้อยเราไปใส่ป้าไว้มื้อเช้าเรามายามบ่
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง บรรยากาศของ ชาวบ้านนาดีเพิ่น ตึกสะดุ้งพี่น้องเลย อ๋อ น้ำแกงออกพี่น้องเลย
โต้ เป็นป่ามอง้
โอ ได้หลายเนาะ อ้าวออกจากรถพัด
เป็นงานจะตึกเหรอวะ
อ้าว
โอ้ยนักป้ลานะฮะ
<laughs> โอ เอามาพุทเอามาพุท
บ่มีป่ามันมาถึงมอง
ปลาไม่ทึกมองบ่ล่ะ
พี่น้องเลย หมานบ่นะ
ปานใดแล้ว
ตอนเช้าผู้เนาะคือสิได้หลาย
เลย
โอ้
น้องต้องไป ไหนปลาต้องไปยัง ไปยัง ฮะ
หลายชนิด โอ้นี่คือสิมันอยู่ โอ้ มีแต่ปลาปุกกับปลานั้นเนาะ หมานบ่สาวจ้อย
พอได้
เบิ่งเนาะ
ไปหากนมา
โอ้หากะมาก็ได้
อืม
โอ้
ปลาตัวน้อย
อืม
บ่คืออยู่นากาย
โอ้ปลาตัวน้อยเลยแห้งแซ่บ
ปลาตัวน้อย
โอ้อันนั้นคลองใหญ่คือจะได้หลายเนาะอันนะ
ได้มันหลายขาย
ไปขายละ โอ้ บรรยากาศ ฟ้ารังฝนพี่น้องเลย เอาในบ้านมา ตอนนี้เขากำลังย่างเข้าบ้านพี่น้อง ไปทางไหน
ยามซ้อน
โอ้พี่ดามตอนเนาะ พี่น้องเลย โอ้ยบรรยากาศยามแลงของชาวบ้านเพิ่น มีแต่ผู้ไปหาอยู่หากินแบบไปบางคนก็ไปยามต้อนบางคนก็ใส่เบ็ดใส่มอง บางคนก็ ไปตึกสลุงตามแบบ ความถนัดไผมัน พี่น้องเลย ไปวันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศ อยู่ภายในบ้าน ก่อนเราจะออกเดินทางไป ส่งห้องเมืองฮีบูน จุดประสงค์เรา ที่ไป บ้านส่งห้องเมืองฮีบูนก็คือ มีงานบุญช่วงเฮือพี่น้องเอ้ย ล่ะ มีเจ้าของ วงดนตรีแก้วโศกไซ เพิ่นเชิญให้ไป ดิ้นไปม่วนนำ ของวงดนตรีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเชิญทางทีมงาน เตียงคำนากายพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารายละเอียดเป็นจังใดหั่นไป เชิญท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งว่า ในงานบุญนั้น ของชาว บ้านสงห้องเมืองหินบูนนะเพิ่น มีกิจกรรมอย่างแน่เนาะแต่ว่าถ้าเราไปนี่คือสิบ่ทันดอกช่วงเฮือ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3-4 โมงแลงเนาะพี่น้องเอ้ย ไปตอนนี้เรา เข้าไปเบิ่งกับบรรยากาศของชาวบ้านบ้านนาดีก่อนพี่น้อง โอ้ ให้น้องพ่อยแต่งตัวแล้วว่าสิไปบุญฮะ
ไปแล้วบ่มีครู
บ่มีคู่
นั่งจันกับเว้าละล่าเมื่อวานนี่ก็ดิ
มีแหล้วว่ามุกก็ไป คันว่าอยากได้คู่เถอะ
ใจเด้อใจ
คันอยากได้หมู่ต้องเอาหมู่ผู้หญิงคันอยากได้คู่ต้องเอาผู้ชาย
อยู่ในหมู่
<laughs> อยากได้หมู่ต้อง เอาสาวลอกจันไปน้ำ
ลาบ่ไปเนาะ
บ่
ไป
เอาไปเปิดอะไรอีปันแล้ว อีเจ็ด เจ๊ใช่เปิด
พี่น้องเลย หลังจากเราเข้าเลาะไปบ้านแล้วเราสิ กลับออกมา บ้านบ่าวต้อมเนาะเพราะว่า เราสิชวนบ่าวต้อมไป ดิ้นบุญนำพี่น้อง นี่ โอ้ยหานสาวจ้อยกับมื้อนี้ก็ ปิดหานเพราะว่าเพิ่น ไปตึกสะลุงหาปูหาปลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำแกงออกนี่ โอ้ยนี่ ทีมงานเราก็กำลังกะเกียมเครื่อง ของพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ยบรรยากาศ
เมื่ออยู่ มหาไซเนาะ
ไปพุ่น
โอ้มื้อนี้สาวจ้อยบ่ได้ไปนำซ้ำสิทั่วเลยเนาะ
เนี่ยค่าตึกสะดุ้ง
<laughs> บ่มีผู้จ่ายแล้วมื้อนี้
ใช่ใช่แต่เนาะ
อ้าวรถขึ้นลง
ฮะ
แรง แรงเนี่ยไปเห็นรถลงเอากระจกอยู่ไสสั่น
กระจกมันก็ออกรถแล้ว
โอ้ตายแล้ว หนึ่งนี่ขึ้นเอานี่ รถไปจอดใส่บุนี่
เจ้ากี่ตุ่มนี่มันเอ็ดลงนั่น
อ๋อเรากระจกก็บ่เอามาอีกก็ที่
พี่น้องเลย ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังกะเกียม เครื่องที่ออกไป บ้านสองห้องเมืองหินบูนพุ่นละ แต่ว่ามื้อนี้ มี นักฮ้อง โอ้ชื่อดังของ ประเทศลาวผู้หนึ่งเลยมื้อนี้เลย แต่ว่าก่อนเฮาสิไปฮอด งานบุญนี่เฮาก็สิไปแวะเฮือน ว่าวต้อยวิธีชนบทพี่น้องเลย แต่ว่าในระ ข้ามทางไปนี่มีอย่างแรกก็ ติดตามไปนำกันพี่น้องเลย ไปจังน้อยเฮาออกเดินทางพี่น้อง ตอนนี้ยังท้าบ่าวต้อมเพิ่นกำลัง เก็บเครื่องเก็บของเมียนเฮือนเพราะว่าสาวจ้อยเพิ่นไป ตึกสรุงเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเรากำลัง
เอากล่องกับเมียไปที
เดินทาง พุละ
สองห้อง
สองห้องเมืองพิบูลพุละพี่น้องเลย
หินบูน
ว่าตุกนี่โอ้ยยัน
บ่ตุกตา
<laughs> ยันสิรายผู้สาวผู้ใดไปน้ำแล้ว
เอากันก่อนเลยเนาะ
อืม
ไปส่วนสาวพลอยสาวจัน
อืม
ต้องนำโดน
เบิ่งเขาเจ้ากินเหล้ากับย่านเขาเจ้าแล้วว่า
อ๋อคือเด็กซื้อหล่อว่าแล้ว
อืม
โอ้ยเก็บหล่ออยู่ใส่มา
อืม
นี่แล้วข่อยมัก
โอ
แห้ง้นี่วิวตัวนี้นี่
อัน
นี่อ่ะ
ว่า ต้อยอันเบ้าต้อม ให้น้ำกี้ให้มาให้อัน สาวจ้อยเนาะ
เดี๋ยวเอาลงนี่ก่อนเอาวิวอัน
เอาไปให้เมียก่อน
งัวนี่ก่อน
โอ้
ปลาลงหลายแห้ง
เออเห็นปุ้มไม่ได้บอกเราอยู่ครับกินนี่
ผมว่าเดี๋ยวเอาแยงมาใส่เอาแยงมาใส่ว่ะ หินเอาไปให้เขาใส่ผม
อืม เจ้าแล้วไปให้เลยแหละ
หินแต่เบิ้งเฮียนน้ำเด้อ มาแฮม
เออพี่เอาให้ ว่าต้อมไปให้ เออเบิ่งผู้สาวเลี้ยงควายคุณ เอ้า ไปทางพุ้นเลย ไป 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 โอ้ หมานอยู่บ่นี่
ได้อยู่
น้องเอ้ย สิเมือแล้วเนาะ อันนี้เนาะ โอ้
ยิงให้เมียนะแม่
เออ <laughs> ยอเบิ่งดูนี่
มันบ่ได้ล่ะ
ยอเบิ่งแหม เบิ่งขามันสั้นๆ อยู่ฮะ
บ่เป็นยอเนาะ
เนาะ เฮ็ดเบิ่งดูหั่น โอ้ บางทีหมานได้ โอ้ ฮะดี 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 ข้อยเว้าแล้วหั่น
อินน่ะนี่ช่วย
เออ หมานบ่นี่ เออ เบิ่งดูอันนี้ โอ้ ซื้อหยังอันนี้
ตึกกระดุง
ตึกสลุงนี่ โอ้
แม่นี่ตึกกะ
บ่ โอ้ แม่ตึกมันแม่บ่ได้ <laughs> อันนั้นว่าอย่ามองพี่น้องเลย
มอมให้อ้อจู้เชียงนะแก
นี่ โอ้ ท้องหลายมีแต่ปลาปกเนาะ
หมดแล้ว
โอ้ ปลานี่คักเลย
มาละ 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 มาละ
มื้อนี้บ่ได้ไปบุญนำบ่าวต้อม บ่เสียใจติ
บ่ <laughs> อยากตึกปลา
ว่า โอ้ แสดงว่าอยากตึกปลากว่าอยากไปบุญนำบ่าวต้อมเนาะ เออ
ให้บ่าวต้อมไปแบบสบายๆ ชิลๆ ซะมื้อนี้
เนาะ แบบอิสระจักบาทหนึ่งเนาะ
แม่น คันเมียไปนำก็คือสิกินเบียร์บ่แซ่บหั้นนะ มันจะขม
โอ้ เว้าบ่ได้ได แล้วจากนั้นเอาไว้บุญช่วงเฮือนากายกับบุญช่วงเฮือตะแคกก็ไปนำกันเนาะ
โดย
เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย